ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si ของเราด้วยนะคะ ตอนที่ ห้าสิบเอ็ดถึงสาม หมัด ชายและหญิงดูสนิทสนมกันเป็นอย่างยิ่งผู้ชายอายุเกือบ สี่สิบ ปีกล้ามเนื้อปูดบวมสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ใบหน้าดูดุร้ายน่ากลัว แต่ฝ่ายหญิงกลับอายุราวๆ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีเท่านั้นเธอย้อมผมยาวสีทองแต่งหน้าจัดสวมชุดค่อนข้างเปิดเผยเนื้อหนังสองมือเต็มไปด้วยถุงแบรนด์เนมต่างๆทั้งเล็กใหญ่เห็นได้ชัดว่าช็อปมาหนักมาก หากเดินสวนกันโดยฝ่ายหญิงมิได้ปริปากใดๆฉินเฟิงคงคิดว่าสถานะของพวกเขาคือพ่อกับลูกสาว ผายลมเถอะเสี่ยวหลังแค่พูดในสิ่งที่เธอต้องการออกมาตรงๆไม่ว่าอะไรฉันก็จะซื้อให้ไม่ต้องมาทำเป็นเอาใจไร้สาระแบบนี้ฝ่ายชายเอ่ยปากอย่างหยาบคายท่าทีเต็มไปด้วยความหยิ่งผยอง ที่รักยอดที่สุดเลย วัยรุ่นสาวโผล่เข้ากอดฝ่ายชายใช้หน้าอกอบอิ่มถูแขนอีกฝ่ายไปไปมามาทว่าหากสังเกตดีๆจะพบถึงประกายของความรังเกียจว่าผ่านในดวงตาของเธอ ระหว่างทั้งสองคนกำลังเลือกดูสินค้าในร้านฉินเฟิงก็กำลังตรวจสอบข้อมูลจากอุปกรณ์สื่อสาร สิ่งที่เขาเพิ่งดาวน์โหลดมาไม่เพียงแจ้งเตือนเมื่อพบอาชญากรแต่ยังมีข้อมูลโดยละเอียดของเป้าหมายอีกด้วย เพื่อความแน่ใจ ฉินเฟิงทำการยืนยันสถานะของหลี่ไห่จากรูปถ่ายก่อนเป็นอันดับแรกและพบว่าคนในรูปถ่ายกับชายที่ควงเด็กสาวมาคือคนคนเดียวกันจริงๆหลี่ไห่ไม่ใช่คนในเมืองเฉิงหยางแต่เป็นคนจากเมืองไห่หนิง กระทำทารุณกรรมหนึ่งคนสังหารเด็กสาวสิบสามคน สังหารผู้บริสุทธิ์อีกกว่าเก้าสิบเอ็ดคน เคยต่อต้านการจับกุมของหน่วยลาดตระเวนส่งผลให้มีผู้ใช้พลังจากหน่วยตายลงกว่าสามสิบเอ็ดคน เคยทำการติดตั้งระเบิดทำมือในที่สาธารณะมีผู้เสียชีวิตกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสองคน ฉินเฟิงมองไปยังเงินรางวัลนำจับของหลีไห่แม้จะไม่ถูกตั้งไว้สูงจนเกินไปแต่มันก็เป็นเงินกว่าสองล้านเหรียญและหากจับกุมสำเร็จยังได้รับแต้มนักล่าเงินรางวัลอีกห้าร้อย แต้ม นี่มันเหยื่อชั้นดี รังสีสังหารกระพริบไหวในดวงตาของฉินเฟิง หลีไห่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตนตกกำลังเป็นเป้าหมาย อันที่จริงคนอย่างเขามีหรือจะไม่รู้เกี่ยวกับเครือข่ายนักล่าเงินรางวัลอย่างไรก็ตามที่ตนยังสบายใจอยู่แบบนี้ก็เพราะแต่ละสถานที่ก่อนจะมามันถูกพิจารณาไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะปลอดภัยสำหรับเขา ต้องไม่ลืมนะว่าที่นี่คือเขตเฉิงเป่ยมันเป็นเพียงเขตพื้นที่รองของเมืองเฉิงหยางถึงคนที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ในขอบเขตเลเวล อี ก็จริงแต่มีหรือที่คนเหล่านั้นจะออกมาทนลำบากไล่ล่าเขา แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นท่าทีของเขาจึงเต็มไปด้วยความหยิ่งผยองไม่หวาดเกรงใดๆในเวลานั้นเองพนักงานที่คอยต้อนรับฉินเฟิงในตอนแรกก็กลับมา มิสเตอร์ ฉันได้โทรไปสอบถามให้แล้ว ชุดแต่งงานสัตว์เลี้ยงทางเราสามารถขายให้คุณได้ในราคา สามสิบหกพัน เหรียญไม่เพียงเท่านั้นทางเรายังสามารถตัดเย็บเสื้อผ้าให้เหมาะกับขนาดตัวสัตว์เลี้ยงของคุณอีกด้วยตราบใดที่ได้รับข้อมูลสัดส่วนของสัตว์เลี้ยงคุณ ฉินเฟิงไม่ตั้งใจที่จะเลือกดูสินค้าอะไรในร้านนี้เขาเพียงพยักหน้าและกล่าวตกลงไปถอดชุดจากหุ่นตัวโชว์ออกมาได้เลย หลังจากจ่ายเงินฉินเฟิงก็สวมชุดแต่งงานสัตว์เลี้ยงให้กับเสี่ยวไป ว้าวให้ตายเถอะนี่มันสวยมากจริงๆฉินเฟิงอุทาน เสี่ยวไปดูจะภูมิใจมากมันยืดอกเชิดหัวเผยตัวตนให้คนอื่นมองด้วยสายตาชื่นชม อาลูกหมาตัวนั้นน่ารักจังเลยที่รักขาฉันต้องการมันวัยรุ่นสาวที่นัวเนียกับหลีไห่จู่ๆก็เอ่ยเสียงหวาน เสี่ยวไปที่แต่เดิมมีท่าทีภูมิใจพอโดนดูถูกก็พลันชะงักไปดวงตาสีดำของมันหรี่แคบลงหันขวับไปมองวัยรุ่นสาว หมาที่ไหนกันหาเรื่องตายหรอ นี่คือคำกล่าวในจิตใจของมันต้องไม่ลืมนะว่าในความทรงจำที่ได้รับสืบทอดมาของเสี่ยวไปมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอนอกเหนือไปจากผู้ที่ทำสัญญากับตัวมันเองไม่ว่ามนุษย์คนไหนมันก็ไม่ไว้หน้าหากเมื่อยามเติบใหญ่สำหรับเสี่ยวไป สิ่งมีชีวิตอย่างไม่มนุษย์ไม่เหมาะสมที่จะเป็นอาหารแก่มันด้วยซ้ำ หลีไห่ที่จริงเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล F แต่เสี่ยวไปไม่ได้เปิดเผยกลิ่นอายของตัวเองออกมาอีกฝ่ายเลยไม่อาจตระหนักได้ว่าจริงๆแล้วมันคือสัตว์ร้ายเอ่ยปากกล่าวตรงๆไอ้หนูฉันจะซื้อหมาตัวนั้นของแก มันราคาเท่าไหร่บอกราคามา ฉินเฟิงยิ้มหยันหันมองหลีไห่ด้วยความเย็นชา ไม่ได้มีไว้ขาย หลีไห่ขมวดคิ้วทันทีความไม่พอใจปรากฏขึ้นในแววตาของเขา ที่รักขาวัยรุ่นสาวเริ่มออดอ้อนเหมือนเด็กใจแตก หัวใจของหลีไห่เริ่มจะโกรธแค้นไอ้เด็กเปรตนี่มันกล้าทำให้เขาอับอายต่อหน้าผู้หญิง เจ้าหนูต่อให้แกไม่คิดจะขายมัน แต่ยังไงวันนี้แกก็ต้องยอมขาย หลีไห่ยื่นมือออกไปและตบลงบนไหล่ของฉินเฟิงอย่างกระทันหัน กระบวนท่านี้ของเขาตราบใดที่ลงน้ำหนักมากพอ มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้กระดูกหัก ในความคิดของหลีไห่หลังจากทำร้ายฉินเฟิงจนหวาดกลัวแล้วยังไงอีกฝ่ายก็ต้องยอมขายเสี่ยวไปเป็นธรรมดา แต่ต่อให้จะขายมันตอนนี้หรือยังไม่ยอมขายหลีไห่ก็ตั้งใจจะปล้นมาตรงๆอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามเขาคงไม่ทันคิดว่าฉินเฟิงได้เตรียมรับมือไว้นานแล้ว วินาทีเดียวกันกับที่ฝ่ามือยื่นมาฉินเฟิงก็สวนหมัดออกไป เปรี้ยง หมัดของฉินเฟิงดูจะไวกว่ามันกระแทกเข้าใส่ฝ่ามือของหลีไห่โดยตรง หลีไห่สัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาล กรอบ ข้อมือของหลีไห่บิดม้วนกลับหลังอย่างรุนแรงมันถูกหักกระดูกภายใต้การชกในหมัดเดียว อาหลีไห่โหยหวนชักฝีเท้าถอยหลังไปหลายก้าวจนชนเข้ากับราวจัดแสดงสินค้า โครมเพลง เสื้อผ้าที่แขวนอยู่บนราวสินค้าหล่นลงกับพื้นแจกันที่วางตกแต่งร่วงตกแตกวัยรุ่นสาวที่นวลเนียหลีไห่เองก็โดยลูกหลงถูกเหวี่ยงกระเด็นก้นกระแทกกับพื้นอย่างแรงแต่เวลานี้หลีไห่ไม่สนใจเธออีกต่อไป ไอเด็กบ้า แกมันหาที่ตาย หลีไห่คำรามด้วยความโกรธ ฉินเฟิงได้ปลดปล่อยพลังของตัวเองออกมา ดังนั้นความแข็งแกร่งของเขาก็ย่อมถูกเปิดเผยเช่นกันหลีไห่รับรู้ได้ทันทีว่าฉินเฟิงคือผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล จี ในสมองบังเกิดความคิดว่าที่ตนได้รับบาดเจ็บแบบนี้เพราะเผลอประมาทไป ด้วยความแข็งแกร่งระดับนี้สำหรับหลีไห่แล้วหากเขาเอาจริงใช้นิ้วเดียวก็บดขยี้อีกฝ่ายไปสู่ความตายได้แล้ว แต่ตอนนี้เขากลับถูกฉินเฟิงทำร้ายจนข้อมือหักคงไม่ต้องอธิบายว่าหลีไห่โกรธมากแค่ไหน มั่นใจได้เลย ว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ไอ้เด็กเหลือขอนี่ตายดี หลีไห่เหวี่ยงกำปั้นของเขาพรวดเข้าใส่ฉินเฟิง กรีด ผู้คนในร้านและวัยรุ่นสาวที่ชอบเอานมถูหลีไห่กรีดร้องพากันไปซ่อนตัวให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เด็กสารเลว ตายให้ฉันซะเถอะ หลีไห่ยิ้มหน้าหวาดกลัว อย่างไรก็ตามสีหน้าของฉินเฟิงกลับไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยเขาเพียงฉกสองมือออกไปข้างหนึ่งคว้าแขนของหลีไห่และจับเหวี่ยงทันที แก หลีไห่เบิกตากว้างจู่ๆก็รู้สึกว่าตนเองกำลังจมอยู่ในโคลนตอมอ ปรากฏแรงดึงดูดมหาศาลในเวลาเดียวกัน มืออีกข้างหนึ่งของฉินเฟิงกระทุ้งเข้าใส่ตันเถียนของหลีไห่โดยตรง ทักษะลับกลืนดารา กำลังภายในอันแข็งกร้าวของหลีไห่ถูกดูดเข้าหาฉินเฟิงอย่างต่อเนื่องกำลังภายในเหล่านี้หากเทียบกับกลุ่มคนก่อนหน้าที่เขาสังหารมันทรงพลังมากกว่าอย่างเทียบไม่ติด ดวงตาของหลีไห่เบิกกว้างเขาแทบไม่อยากจะเชื่อ ต้องไม่ลืมนะว่าตอนที่ฉินเฟิงสังหารเหอหลีเด็กชายอยู่ในเลเวล จี เจ็ด เท่านั้นแต่ตอนนี้ร่างกายของเขาได้มาถึงเลเวล จี แปด แล้วไหนจะใช้ออกด้วยกลืนดารานี่ยังไม่นับรวมที่ศัตรูถูกเขาจับล็อกจนตกอยู่ในกำมืออีกนะ วุ้มมัม หมัดนี้พุ่งเข้าเล่นงาน บทขยี้ตันเถียนของหลีไห่ตรงๆหลีไห่รู้สึกได้แค่ว่าทั้งร่างสั่นสะท้านจู่ๆก็ไม่อาจบุกโจมตีต่อได้อีกต่อไป ส่วนฉินเฟิงเขาไม่ลังเลเลยที่จะซัดหมัดเข้าใส่อีกครั้ง ปงงง คราวนี้หมัดเล็งไปทางหัวใจแม้ว่ามันจะปะทะเข้ากับซี่โครงแต่ก็สามารถส่งคลื่นกระแทกทำลายหัวใจด้านในได้อย่างไม่ยากเย็น หลีไห่จบชีวิตลงทันที พรวดดด หลีไห่เลือดกระอักออกจากปากร่างใหญ่ที่ปูดบวมไปด้วยกล้ามเนื้อร่วงกระแทกลงกับพื้นหยุดดิ้นรนขัดขืน ฉินเฟิงเปิดอุปกรณ์สื่อสารยื่นคำร้องพร้อมกับส่งภาพถ่ายในปัจจุบันของหลีไห่ไป อา แก่ แกฆ่าคนตาย ผู้หญิงของหลีไห่กรีดร้องชี้ไม้ชี้มือไปทางฉินเฟิง ฉินเฟิงหัวเราะหยัน ที่ฉันฆ่าไปเป็นอาชญากรว่าแต่เธอรู้เรื่องที่เขาเป็นอาชญากรหรือเปล่า หืม อย่าบอกนะว่าระหว่างเธอกับเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์แค่ผิวเผิน ใช่สมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่า อะวัยรุ่นสาวจ้องมองหลีไห่ที่นาบกับพื้นด้วยดวงตาที่เบิกกว้างก่อนจะสลับมองฉินเฟิงและกล่าวไม่ไม่ไม่ฉันไม่รู้เลย ฉันนึกว่าเขาเป็นแค่ไก่อ่อนที่คิดพยายามจะเคลมฉัน ฉินเฟิงเหลือบมองอีกฝ่ายด้วยความเหยียดหยามรีบออกไปจากที่นี่ซะ ก่อนที่คนจากทางการจะมาถึง อย่างน้อยเธอก็ไม่ต้องไปนอนในคุก เจ้ากะเข้าใจแล้วเจ้ากะ แม้ต้องรีบหลบหนีแต่วัยรุ่นสาวก็ไม่ไหวฉกมือไปคว้าถุงแบรนด์เนมที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นก่อนจะวิ่งจากไป ช่อง Ma Fang Si ตอนที่ห้าสิบสองกำลังภายในสามเท่า ภายในที่เกิดเหตุนอกจากฉินเฟิงก็เหลือพนักงานร้านอีก สองสาม คนเท่านั้น มิสเตอร์ กะ ก่อนอื่นพวกเราต้องติดต่อหน่วยลาดตระเวนดีหรือเปล่าพนักงานร่ำให้ด้วยความหวาดกลัว ไม่ต้องฉันติดต่อไปแล้ว แต่ตอนนี้ไหนๆก็ว่างกันหมดระหว่างรอพวกคุณก็มาช่วยฉันเลือกเสื้อผ้าสัก สามสี่ ตัวให้หน่อยสิ พนักงาน เครือข่ายนักล่าเงินรางวัลมีระบบเป็นของตัวเองมีการสร้างสำนักงานในสถานที่ชุมชนทั้งเล็กใหญ่เป็นองค์กรกึ่งทางการและยังเป็นอิสระจากหน่วยลาดตระเวนหรือกองทัพรักษาการ พวกเขามาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำแน่นอนว่าสำนักงานใหญ่ของพวกเขาตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลใจกลางสถานที่ชุมชนทางตอนเหนือนี่เอง เมื่อพวกเขามาถึงก็พบกับฉินเฟิงที่เปลี่ยนไปใส่ชุดแบรนด์เนมตัวใหม่แล้วถัดออกไปเป็นสองพนักงานที่กำลังอธิบายอะไรบางอย่างให้ฉินเฟิงฟังอย่างกระตือรือร้นและหากสังเกตดีๆคุณจะพบว่าหน้าจอที่ทั้งสามมุงดูอยู่กำลังแสดงรายการสินค้าเครื่องแต่งกายสัตว์เลี้ยง ถ้าอาศัยแค่การสังเกตจากเสื้อผ้าภาพลักษณ์ของฉินเฟิงในตอนนี้ดูเปลี่ยนไปปัจจุบันหากบอกว่าเขาเป็นลูกชายจากตระกูลที่ร่ำรวยเป็นลูกหลานแข็งแกร่งที่สามารถโค่นผู้ร้ายลงได้ ก็คงจะมีคนเชื่อ หากไม่ใช่เพราะใบหน้าในตอนนี้ของฉินเฟิงยังเด็กเกินไปมันคงจะเป็นความเหมือนที่สมบูรณ์แบบกว่านี้ เพราะท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งของฉินเฟิงในชีวิตก่อนหน้าก็ทรงพลังเช่นกัน ดังนั้นร่างกายของเขาเลยพลอยปลดปล่อยกลิ่นไอแรงกดดันออกมาโดยไม่รู้ตัว สวัสดีฉันชื่อจางหัวหยางเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานของกลุ่มนักล่าเงินรางวัลประจำเขตเฉิงเป่ยชายที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้ายื่นมือออกมาทักทายฉินเฟิง สวัสดีผมฉินเฟิงฉินเฟิงยื่นไปจับมือตอบเขา พอทักทายกันเล็กๆน้อยๆจางหัวหยางก็ไม่พิธีรีตองอีกต่อไปเพราะสถานการณ์ตรงหน้าไหนจะอากาศที่ร้อนอบอ้าวและยังมีศพอยู่ในร้านอีก ทำการยืนยันตัวตนแล้วเป็นเขาจริงๆจางหัวหยางสแกนสถานะของหลีไห่เขาพยักหน้าให้ฉินเฟิงขณะเดียวกันก็กวักมือส่งสัญญาณให้สองผู้ใต้บังคับบัญชายกตัวศพออกไป แน่นอนพวกเขาไม่ได้ทำงานนี้ฟรีๆหลังจากได้ตัวอาชญากรแล้วพวกเขาก็จะถอดรหัสอุปกรณ์สื่อสารของอาชญากรเพื่อยึดเงินส่วนหนึ่งมาใช้จ่าย จากนั้นก็นำเงินที่เหลือมาเป็นรางวัลนำจับอาชญากรคนอื่นต่อไป และด้วยเหตุนี้เองกลุ่มนักล่าเงินรางวัลเลยกลายมาเป็นองค์กรที่ร่ำรวยที่สุด จากในบรรดาองค์กรทั้งหมด พวกเขาล่าสังหารอย่างซื่อตรงและรับทรัพย์จากอาชญากรที่ถูกสังหาร และแน่นอนว่าพวกเขาจะไม่ถามถึงสถานะของฉินเฟิงและไม่สนใจความสามารถของอีกฝ่ายด้วยเพราะบางคนเข้าร่วมเครือข่ายนักล่าเงินรางวัลเข้าร่วมเพราะต้องการขายข้อมูลเท่านั้นและความแข็งแกร่งยังอ่อนแอมาก ส่งภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ทางเราจะทำการตรวจสอบทันทีจางหัวหยางกล่าว ฉินเฟิงส่งภารกิจเฝ้ารอให้การตรวจสอบเสร็จสมบูรณ์ไม่นานบัญชีของเขาก็ถูกโอนเข้ามาเป็นเงินสองล้านเหรียญ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้เลื่อนยศขึ้นเป็นนักล่าเงินรางวัลระดับ F แล้วในอนาคตหากเกิดอาชญากรรมในสถานที่ชุมชนเขตเฉิงเป่ยทางเราจะแจ้งให้คุณทราบและหวังว่าคุณจะให้ความร่วมมือกับเราจางหัวหยางกล่าว ไม่มีปัญหาฉินเฟิงแสดงทัศนคติที่เป็นมิตรออกไปเช่นกัน ทั้งสองเพิ่มรายชื่อติดต่อกันและกันในอุปกรณ์สื่อสารการกระทำนี้จะช่วยให้ฉินเฟิงสามารถรับข่าวสารได้มากขึ้น มันเป็นเรื่องยากที่จะตามล่าอาชญากรในเขตเฉิงเป่ยเพราะผู้คนที่นี่อ่อนแอขณะที่อาชญากรนั้นแข็งแกร่งบางครั้งในระหว่างการไล่ล่า อาชญากรถึงขั้นสามารถสังหารหัวหน้าสาขาของหน่วยลาดตระเวนในสถานที่ชุมชนลงได้เลย ดังนั้นการที่ฉินเฟิงยินดีให้ความร่วมมือจางหัวหยางจึงรู้สึกมีความสุขมากแต่ขณะเดียวกันในจิตใจก็บังเกิดความคิดว่าฉินเฟิงช่างเป็นตัวตนที่ลึกล้ำอายุยังน้อยแต่สามารถสังหารเลเวล F ลงได้ความแข็งแกร่งเช่นนี้สมควรจัดเป็นบุคคลระดับอัจฉริยะศักยภาพในอนาคตของเขาต้องไร้ขีดจำกัด หลังจากจัดการเรื่องอาชญากรแล้วฉินเฟิงก็จากไปทันทีพร้อมกับอุ้มเสี่ยวไปไว้ในอ้อมแขน รถล่องเวหาขับเคลื่อนจากไปอย่างรวดเร็วเมื่อคนบนท้องถนนเจอรถหรูต่างก็หลีกทางให้ฉินเฟิงจึงขับผ่านไปได้อย่างไม่มีอะไรกีดขวาง หลังจากกลับไปที่สวนชิงหูฉินเฟิงก็แทบจะอดใจรอไม่ไหวพุ่งตัวเข้าไปในห้องฝึกฝนชั้นแรกทันที ฉินเฟิงทิ้งตัวลงนั่งขาขวาทับซ้ายในเวลานี้ตันเถียนของเขาปั่นป่วนเป็นอย่างยิ่งกำลังภายในที่มีรูปลักษณ์เป็นหมอกขนาดมหึมาปกคลุมไปทั่วตันเถียนส่งแรงกดดันเส้นไหมกำลังภายในเดิม หมอกเหล่านี้คือกำลังภายในของหลีไห่ หลีไห่เป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล F ดังนั้นรูปลักษณ์กำลังภายในของเขาจึงอยู่ในสถานะหมอกแต่ปัจจุบันทั้งหมดเข้ามาอยู่ในตันเถียนของฉินเฟิง ทำให้ฉินเฟิงรู้สึกอึดอัดมาก เพราะท้ายที่สุดแล้วร่างกายของเขายังไม่ได้ปรับสมดุลให้ตอบรับกับกำลังภายในรูปลักษณ์หมอก จงดูดกลืน ฉินเฟิงกระตุ้นพลังพิเศษดูดกลืนทำการซึมซับเอากำลังภายในหมอกทั้งหมด เส้นลมปราณถูกขยายอีกครั้งกลุ่มหมอกนี้ในที่สุดก็เปลี่ยนเป็นแปดเส้นไหมกำลังภายในและส่งคืนกลับเข้าสู่ตันเถียนของฉินเฟิง ส่งผลให้ในเวลานี้ในตันเถียนของฉินเฟิงมีเส้นไหมอยู่ทั้งสิ้นยี่สิบเจ็ดเส้น ซึ่งโดยรวมแล้วมีความแข็งแกร่งเป็นสามเท่าของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณระดับสูงสุดในเลเวล G ฉินเฟิงย้ำเตือนตัวเองข่มสติอารมณ์อีกครั้ง เมื่อรู้สึกว่าสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วโดยทักษะลับกลืนดาราผู้คนก็มักไม่อาจควบคุมจิตใจตนให้ออกไปล่าสังหารผู้คนเพื่อฉกชิงความแข็งแกร่งมาเป็นธรรมดา แต่โชคยังดีที่ฉินเฟิงมีประสบการณ์ในชีวิตก่อนหน้า ดังนั้นเขาจึงสามารถข่มอารมณ์ละโมบได้และไม่คิดเร่งรีบใดๆ วันต่อมาฉินเฟิงตื่นแต่เช้าตรู่ ปัจจุบันกล่าวได้ว่าช่วงเวลาแห่งการปลุกพลังได้ผ่านพ้นไปอย่างสมบูรณ์แล้วนั่นหมายความว่ามันแทบไม่มีความหวังสำหรับผู้ที่พลังยังไม่ตื่นขึ้นมา แต่สำหรับหลายๆคน นี่หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ฉินเฟิงพาเสี่ยวไปขับรถไปยังย่านแออัดที่พักอาศัยของโจห้าว เจ้าบ้าเอ๋ย นายสายนะรู้ตัวไหม ฉันตื่นเต้นจนรอไม่ไหวแล้ว โจห้าวเปิดประตูรถก่อนสายตาจะประสานกับเสี่ยวไปนี่ตัวอะไร สัตว์เลี้ยง นายเลี้ยงสัตว์กับเขาด้วยงั้นหรอ เสี่ยวไปในวันนี้สวมหมวกใบน้อยๆน่ารักบนหัวของมันแน่นอนว่าภายใต้หมวกคือเส้นขนสีขาวที่สวมใส่ชุดสีแดงตัวน้อยรวมๆแล้วเหมือนหมาโดดเด่นดูสะดุดตามาก เพราะเมื่อวานนี้ตัวตนของเสี่ยวไปถูกเปิดเผยแล้วและเป็นธรรมดาที่มันเองไม่ต้องการจะกลับเข้าไปนอนขดอยู่ในกระเป๋าสะพายดังนั้นเลยต้องแปลงโฉมมันเพื่อให้สามารถออกมาข้างนอกได้ ฉินเฟิงเองก็ไร้หนทางแล้วจริงๆแต่คิดว่าในโรงเรียนคงไม่มีใครทำร้ายเสี่ยวไป ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจพามันไปด้วย อ่ามันชื่อว่าเสี่ยวไปแต่อย่าไปเรียกมันหมาเชียวนะไม่งั้นในอนาคตจากนี้ไป นายอาจต้องใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขฉินเฟิงเตือนโจห้าว โจห้าวพอได้ฟังก็เกือบจะหลุดหัวเราะออกมาดังๆ เออเออก็เกือบจะเรียกแล้วล่ะ หวัดดีเสี่ยวไปไหนขอมือหน่อย โจห้าวยื่นมือไปทักทายแม้จะไม่พูดแต่ท่าทีที่เขาแสดงออก ไม่ว่ายังไงก็บ่งบอกชัดเจนว่ามองมันเป็นหมา เสี่ยวไปขยุ้มมือกรงเล็บแหลมผุดจากขนปุกปุยทันทีในหัวมันคิดว่าโจห้าวสมควรหลั่งเลือดสักเล็กๆน้อยๆอ่ะแฮมพอแค่นั้นแหละมานั่งลงเลย พวกเราจะไปกันแล้วฉินเฟิงเปลี่ยนเรื่องทันทีเสี่ยวไปแม้ตอนนี้จะตัวเล็ก แต่มันเป็นถึงนายพลสัตว์ร้าย ดังนั้นหากมันทำร้ายโจห้าวต่อให้อีกฝ่ายไม่ตายแต่คงเจ็บหนัก ไม่นานรถก็มาถึงทางเข้าสถาบันระดับสูงของสถานชุมชนทางตอนเหนือ มีผู้คนมากมายยืนอยู่หน้าประตูในหมู่ฝูงชนที่โดดเด่นที่สุดคงไม่พ้นรุ่นพี่ที่สวมเครื่องแบบนักเรียนสีแดงเข้มของสถาบัน อู้หู รุ่นพี่คนนั้นสวยจัง สถาบันระดับสูงนี่มันต่างจากระดับกลางจริงๆ โจห้าวกล่าวด้วยความสุขลากตัวฉินเฟิงชี้ไปกลางฝูงชน ฉินเฟิงเดิมไม่สนใจแต่เมื่อกวาดตามองดูเขาก็พบว่าคนคนนั้นตนเองรู้จักดี เป็นผู้ใช้ ability ธาตุน้ำลีเหยาเหยา ฉินเฟิงจำได้ว่าเธอเหมือนจะเป็นนักเรียนของสถาบันระดับสูงและพอเบนตามองดูข้างๆก็มั่นใจว่าคงไม่ผิดแล้วเพราะมีลู่เหมิงยืนอยู่ด้วยเช่นกัน มาเหอะไปลงทะเบียนกันก่อน จุดลงทะเบียนจะมีอยู่สามจุดในเวลานี้สองจุดมีชีวิตชีวามาก แต่มีเพียงจุดเดียวที่ถูกทิ้งร้างว่างเปล่าแทบไม่มีคนเดินเข้าไป สถานที่นั้นก็คือจุดลงทะเบียนผู้ใช้ ability นั่นเอง นายไปลงก่อนเลย ฉันจะไปทางนั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ ฉินเฟิงชี้ไปในจุดที่แทบว่างเปล่าโจห้าวมองตามก็ต้องตะลึงงัน เพย ไอ้บ้านี่นายปลุก ability ได้แล้วงั้นหรอ ทำไมถึงไม่บอกฉันเลย ฉินเฟิงโบกมือไปมาไม่สนใจเรียกไวๆของโจห้าว เพราะการเลือกหนทางนี้คือสิ่งที่เขาพิจารณามาแล้วอย่างรอบคอบ ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Ma Fang Si นะคะ